แม่ไม่อยากแตะการเมืองแม่อยากอยู่ตรงกลางก็คืองานนั่นแหละลูกบางคนก็โอ๊ยรักมาตลอดเลิกเลิกเลิกอะไรเงี้ยฮัลโหลลูกมันคืองานค่ะแล้วแต่เอาที่สบายใจแม่ขอทำหน้าที่ที่แม่ถนัดดีกว่าเลือกแล้วค่ะจากเลิกเป็นเลือกเก่งมากคนเขียนยกโป้
เมืองกำลังเดือดเหมือนกัน
โอ้โหกำลังแบบว่าขยันกันมากเลยทุกคนขยันมากเลย
ทุกคนต่างงัดไม้ตายออกมา
แม่ดูข่าวโอ้โหสุดๆเดินกันแบบว่าเหนื่อยนะนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยก็ถึงเวลาที่ต้องหาเสียงกันนะเนาะเออ
แต่ล่าสุดเหมือนคุณแม่ก็ได้ไปเหมือนเปิดตัวของ
เออเออ
ชื่อภูมิ
ภูมิใจไทยใช่ก็ทำงานทำงานต้องบอกว่าทำงานแหละ
เพลงเลือกแล้วค่ะ
เออเหอะเขาก็เขียนเนื้อส่งเนื้อมาจริงๆอ่ะ แม่ก็คุยกับเอ่อทางทางทางทีมงานของท่านเลยว่า
ค่ะ
แม่ไม่อยากแตะการเมืองแม่อยากอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
แม่แม่ไม่อยากยุ่งเพราะว่าเบื่อ
ค่ะ
แล้วก็อารมณ์ของแม่กับอารมณ์ของประชาชนทั่วไปอ่ะเชื่อว่าเบื่อการเมืองมากเขาก็บอกว่าใช่ เขาก็ใช่เขาก็ใจแต่อยากให้แม่มาทำงานตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย เขาก็ส่งเนื้อมาให้ดู ผ่านไปเป็นเวลาสองสามวันแม่ก็นิ่งเฉยแล้วเขาก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมคนติดต่อมาเนาะก็น่ารักก็น่ารัก
แสดงว่าใจจริงตอนแรกแม่ถ้าแม่การเงียบของแม่นี่คือจริงๆแม่ไม่อยากยุ่งจริง
ก็ ไม่อยากยุ่งไม่อยากยุ่งแม่ไม่อยากยุ่งแล้วแม่แม่จะอยู่ตรงกลางแม่คือแม่หัวเสียงในหัวแม่จะดังตลอด แม่จะแพ้เสียงในหัวตลอดก็ ก็คุยกันก็โอเคอ่ะให้เราทำงานเราก็ทำงาน ก็คืองานนั่นแหละลูกก็ทำงานให้ ก็ทำหน้าที่ของเราแต่ก็ต้องยอมรับนะคนเขียนเนื้อเป๊ะมากสุดยอดขอขอชมเลยเนื้อทุกคำทุกประโยคที่เขาเขียนออกมาเขียนแบบบวกอะบวกให้กับพรรคอะ
ๆค่ะ
เอาแบบยกพรรคขึ้นมาอย่างนี้เลยอะเก่งมาก
อืม
แม่อยากได้คนเขียนเพลงนี้มาเขียนเพลงให้แม่ร้อง
มาแต่งเพลงให้แม่บ้างใช่ไหม
เออมาแต่งเพลงให้แม่บ้าง
แต่ไม่เอาเกี่ยวกับการเมืองแล้ว
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้เพลงแม่เองเขียนได้ยอดมากเลยค่ะ
แม่แล้วพอแบบว่าอะในกระแสดีคนฮือฮาโอเคชื่นชมแต่อีกด้านหนึ่งก็มีกระแสลบ
เออ เออเออ ใช่ใช่ใช่
ว่าเหมือนแม่เข้ามาการเมืองเป็นนักร้องเข้ามาการเมืองแม่รู้สึกไง
แม่ว่าถ้า แม่แม่เฉยๆนะ
ค่ะ
แม่ว่าหลายคนเข้าใจ
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งเข้าใจบางกลุ่มก็อาจจะไม่เข้าใจอีกฝั่งตรงข้ามก็ไม่เข้าใจอันนี้แม่รับได้เพราะแม่อยู่ตรงนี้มานานละ
อืม
แม่ถือว่าทุกคนบอกว่ามันคืองานโอเคเข้าใจเขาเถอะคืองานบางคนก็โอ๊ย
ค่ะ
รักมาตลอดเลิกเลิกเลิกอะไรเงี้ย <laughs> เราก็เข้าใจเข้าใจ
เลิกแล้วค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลงานเออทำงานนั่นแหละ
ก็คือแม่ก็ยังอยากจะบอกกับ เอฟ ซี หรือบอกคนที่คอมเมนต์เหมือนเดิมว่ามันคืองานจริง
เออเออ อ่าฮะ มันคืองานฮัลโหลลูกมันคืองานค่ะ ถ้าคนที่ เขาเข้าใจในงานเข้าใจในบริบทเข้าใจใน ในสังคม คนที่เขาเจริญแล้วเขาเข้าใจหมดแหละหนูเขาเข้าใจหมดในการทำงานมันคืออะไร ไม่ไม่ได้ว่านะบางคนอีกฝั่งหนึ่งจะมาว่าอะไรก็ไม่ไม่ว่ากันก็แล้วแต่เขาแม่ก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนแม่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายแม่ไม่ได้ไปไปฆ่าใครถูกปะแม่ทำทุกอย่างถูกทำนองคลองธรรมหมด
ค่ะ
เฉยเฉย
แสดงว่าเราก็ไม่กลัวเนอะแม่ที่แบบว่าคนจะบอกว่าเราแบ่งพรรคแบ่งพวกอย่างนี้ถ้ามีคำนี้มาแม่รู้สึกไง
เออ อืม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  เฉยเฉย
ก็เฉย
เฉยเฉยไม่เป็นไรแล้วแต่ ความคิดของคนเนี่ยเรา ต้องบอกว่าเราไปห้ามความคิดของใครไม่ได้เลยลูก
ๆค่ะ
แต่เราก็ไม่ว่ากันเขาจะคิดอย่างนั้นก็ก็ไม่เป็นไรก็แม่ก็ยังกินอิ่มนอนหลับทำงานได้เหมือนเดิมแต่คนที่ว่าเราก็เขาสบายใจก็ช่างเขาเผื่อเขาว่าแล้วเขาสบายใจก็ไม่เป็นไรก็เอาที่สบายใจอย่างนี้ดีกว่า
อืม แล้วอย่างถ้าคอมเมนต์มันแรงเกินไปแม่โอเคไหมแบบมั่ง
อืม
ไม่เคยไปเช็คคอมเมนต์ไหมคะ
ก็มีมีมีบ้างก็บอกงานค่ะฮัลโหลทำงานกันเนาะก็จะว่า
มีไหม
<laughs> ฮัลโหลทำงานกันเนาะทุกคนก็เข้าใจส่วนใหญ่แม่ไม่ค่อยได้ไปยุ่งหรอกเขาจะมาบัฟกันเอง
อืม
งานค่ะตื่นค่ะฮัลโหลฮัลโหลเข้าใจคำว่างานไหมคะอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่ทุกคนที่เข้าใจส่วนใหญ่เข้าใจประมาณ ในกลุ่มของแม่เนี่ยนะเข้าใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าในกลุ่มของนักการเมืองจริงๆอ่ะเขาก็จะสาดโคลนใส่กัน
ค่ะ
อันนั้นเราไม่ไปแตะแล้วแต่เอาที่สบายใจอืม เพราะแม่ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรกับนักการเมืองอยู่แล้วอืม
โอเค แสดงว่าเรื่องนี้ก็คือขอแบบผ่านดราม่าไปอย่างสวยๆงามๆเลยเนาะ
สวยๆแม่ก็ยังทำงานของแม่ทุกวันเหมือนเดิมอืม
แต่ว่าในอนาคตแม่ยืนยันไหมว่าแม่ไม่ใช่แบบว่าจะเป็นคนที่ วิ่งการเมืองเพราะว่าบางคนคิดว่าการเปิดตัวครั้งนี้เป็นการจะเข้าการเมืองหรือเปล่า
อืมอืมอืม ไม่นะแม่ว่าแม่อยู่อย่างเงี้ยแม่ทำงานของแม่อย่างเงี้ยแม่โอเคแล้วคงไม่เอาดีกว่าเพราะว่าเราคงจะ ไม่ไปโดดเด่นในด้านนั้นน่ะ
ค่ะ
อืมแม่ทำงานอยู่กับครอบครัวอยู่กับมันเหนื่อยนะน่ะแม่เห็นแล้วการเมืองทุกคนเหนื่อยหมด เหนื่อยแล้วบางทีดูแล้วก็ เข้าใจอ่ะเข้าใจมันคือมันคือ มันคือบริบทของนักการเมืองที่เขาต้องทำทำทำกันเนาะเราก็ไม่ได้เก่งเราก็ไม่ได้มีไม่ได้ไม่ไม่ได้มีฐานทางนี้เลยแม่ขอทำหน้าที่ที่แม่ถนัดดีกว่าอืม
โอเคสุดท้ายก็วอนทุกคนอย่าดราม่าเลยเนาะ
โอ้ <laughs> ทำงานฮัลโหลทำงานกันเออ
ขอสักนิดได้ไหมคะแม่
ฮะอะไรอ่ะ
เลิก
ไปเปิดฟังดีกว่า <laughs> ไปเปิดฟังเถอะ <laughs> เลือกแล้วค่ะ
เออ
จากเลิกไปเลือกเก่งมากคนเขียนยกโป้ให้เก่งค่ะปรบมือให้
โอเคค่ะแม่